นอกจากจะใช้ที่เมียนมาแล้ว ดาวเทียม Starlink ยังมักถูกใช้ในศูนย์สแกมที่ตั้งอยู่ในกัมพูชา ลาว และไทยเพื่อฉ้อโกงเหยื่อทั่วโลก โดยความที่ Starlink มีดาวเทียมมากกว่า หกพัน ดวงที่โคจรรอบโลก จานเล็กพกพาง่ายและซ่อนสะดวก จึงเหมาะสำหรับการใช้งานในระยะไกล หรือแม้กระทั่งใช้งานที่ผิดกฎหมาย เอรินเวส
On the side of people who are
อดีตอัยการจากรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งคอยช่วยเหลือ เหยื่อที่ถูกหลอ
in this.
กลวงจากแก๊งส
Not only are they losing their money,
แกมเมอร์เคยเตือนเมื่อเดือนมิถุนายนสองพัน
for a lot of people, they're losing their sense of
ยี่สิบสี่ว่า ระบบดาวเทียม Starlink กำลังถูกกลุ่มมิจฉาชีพนำไปใช้ แต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับแต่อย่างใด
For an American company to be enabling this humanitarian crisis, this national security threat, it's a, it's devastating and it's disappointing that there's an American business profiting from this.
เมื่อทั่วโลกดำเนินการคว่ำบาตรหลายบริษัทที่มีความเชื่อมโยงกับแก๊งสแกมเมอร์อย่างจริงจัง แน่นอนว่าตอนนี้เจ้าของเครือข่ายดาวเทียม Starlink อย่างอีลอน มัสก์ก็กำลังจะถูกสอบสวนเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน คณะกรรมาธิการร่วมด้านเศรษฐกิจของสภาคองเกรสกำลังสอบสวนว่าดาวเทียม Starlink ถูกใช้เพื่อการฉ้อโกงและสนับสนุนงานแก๊งสแกมเมอร์ได้อย่างไร พร้อมกับเตรียมเรียกมัสก์เพื่อให้ปากคำเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงก่อนหน้านี้สวแม็กกี้ฮัดสันจากพรรคเดโมแครตเคยส่งจดหมายเปิดผนึกเรียกร้องมัสก์ยุติการให้บริการต่อกลุ่มอาชญากรข้ามชาตินี้ทันที หลังพบว่า Starlink มีความเชื่อมโยงกับการก่ออาชญากรรมไซเบอร์ แต่ก็ไร้การตอบสนองใดๆ เช่นเดียวกับสสรังสิมันต์โรมจากพรรคประชาชนก็เคยแท็กอีลอน มัสก์ให้ตรวจสอบแก๊งสแกมเมอร์ใช้ประโยชน์จากเครือข่ายดาวเทียม Starlink ทั้งนี้ตามนโยบายของ SpaceX ระบุว่าบริษัทสามารถระงับการเชื่อมต่อของผู้ใช้งานที่เกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงหรือใช้งานระบบในประเทศที่ถูกห้ามได้ แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่เป็นที่ชัดเจนว่า SpaceX ได้ดำเนินการแล้วหรือยัง